ทำให้ทำร้ายข้อเข่าเรา
ทราบมาจากทฤษฎีด้วยและทราบมาจากตัวเองที่ได้รับด้วยอะค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นลองถามอาจารย์นำไพครับว่าจริงๆแล้วนะฮะการวิ่งการออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาชนิดที่จะต้องมีการวิ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยมันมีผลกระทบต่อสุขภาพยังไงบ้างครับ
คือถ้าเรายังอายุไม่เยอะ
อืม
เด็กๆเนี่ย
อย่างเช่นเราทั้งสองคน
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
เออ เออ เท่าไหร่อ่ะ
นี่น้อยฮะนับไม่ถูกฮะ
17
29 ถึง 100
<laughs> ถ้าเรายังอายุน้อยอยู่
อ่า
การสร้างอะไรมันก็ยังดีทุกอย่างใช่ไหมฮะมันกำลังมีการเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง
อือฮึ คือหมายถึงว่าพอใช้อะไรไปแล้วเนี่ยการเสริมสร้างขึ้นมาทดแทน
อ่า มันก็ มันทดแทนได้
ก็ยังรวดเร็ว
ใช่ ถ้าเราไม่เกิดการบาดเจ็บ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดการบาดเจ็บเมื่อไหร่เช่นหกล้มวิ่งแล้วมันล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ่าฮะ
วิ่งแล้วเข่าบิด
กระแทก
กระแทกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้การบาดเจ็บมีมันก็จะก่อให้เกิดการอักเสบได้
อืม
ทีนี้ถ้าเราสูงอายุขึ้น
ครับ
นะฮะ การสร้างเนี่ยมันจะน้อยกว่าการทำลายละ
อืม
เพราะว่าโดยปกติไม่ว่ากระดูกหรือกระดูกผิวข้อมันจะมีทั้งสร้างและทำลายคู่อยู่คู่กันอยู่
อ่าฮะ
นะฮะ ที่พออายุเยอะการทำลายมันเยอะขึ้น ถ้าเราไปวิ่ง มันก็
อืม ยิ่งทำลายเข้าไปอีก
ยิ่งทำลายมากขึ้น
เพราะการวิ่งเนี่ยน้ำหนักมันจะลงที่
ข้อเท้าข้อเข่าข้อสะโพก
ไปหมดเลยแต่ที่เห็นชัดสุด
ค่ะ แต่หนักสุดก็คือข้อเข่า
ข้อเข่า
ค่ะ
นะฮะทราบมาตลอด แต่ก็ยังรักที่จะวิ่ง
ค่ะใช่ค่ะ
คุ้มไหมฮะ
ก็ คุ้มค่ะ
<laughs> แล้วมาทราบได้ยังไงว่าตัวเองเป็นข้อเข่าอักเสบ
มันหลังซ้อมอะค่ะก่อนหน้านั้นก่อนที่จะทราบว่าเข่าอักเสบเนี่ยค่ะแล้วก็เข่าเสื่อมเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็มันจะ
คือสรุปว่าเป็นทั้งเสื่อมและอักเสบด้วยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วมันก็จะปวดหลังจากซ้อมเสร็จอะค่ะซ้อมวิ่งเสร็จอะค่ะจะปวดแล้วก็แดงแล้วก็มันจะตึงๆอะค่ะ
อ่าฮะ อืม แต่เดินได้
เดินได้ค่ะเดินได้
แต่แค่รู้สึกว่าพอหลังซ้อมเสร็จเนี่ยจะปวดบวม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตึงๆวันรุ่งขึ้นทำยังไงฮะ
ใช่ค่ะ วันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะ จากการปวดเนี่ยค่ะก็
ก็ต้องพัก
ชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันก็เราจะรู้สึกว่ามันจะลำบากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเดินขึ้นบันไดหรือว่าสะพานลอย
อืม
ก็จะลำบากขึ้นแล้วก็เริ่มมองว่า อยากมีผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะที่มาช่วยตรงนี้โดยไม่ใช่ยาที่ตามแพทย์สั่ง
ไม่ใช่เป็นสารไม่ใช่เป็นเคมี
ก็สั่ง ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะที่จะมาทำลายกระเพาะทำลายตับก็ทราบอีกเหมือนกันว่าตรงนี้
เออ อืมเพราะว่าเป็นนักกีฬาทราบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
พอเวลาที่บาดเจ็บหรือว่ามีอาการที่จะต้องทำให้ร่างกายฟื้นฟูกลับมาเร็วขึ้นก็จะใช้ยา
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ทำงานอยู่กับโรงพยาบาลด้วยอะค่ะ
ถูกไหมฮะ อ๋ออยู่กับโรงพยาบาลด้วยก็ต้องอยู่กับ
คุณหมอด้วยค่ะค่ะ
คุณหมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่าจะมีความรู้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
เออ
ค่ะได้รับการแนะนำจากคุณนพสิทธิ์นะคะพัฒนสิงห์กุลธรนะคะ เมื่อรู้จักเมื่อช่วงเดือนตุลาปี58ปี57ที่ผ่านมาค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ
ทานสูตรสีอะไรครับ
ทานสูตรสีชมพูอะค่ะ
อืม
สีชมพู ก็ทานตามที่บริษัทแนะนำอะนะคะ
ครับ
เช้า2แคปซูลเย็น2แคปซูลนะคะก่อนทุกวันนะคะ
ทุกวัน หลังจากที่ซ้อมเสร็จก็ทานอย่างนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทานอยู่นานเท่าไหร่ครับถึงเห็น
ทานอยู่ประมาณ3สัปดาห์ก็เห็นผลแล้วอะค่ะ
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงฮะก่อนหน้านั้นก็ยังวิ่งได้ปกติไหมฮะหรือว่า
อาการ ยังซ้อมอยู่อะค่ะยังซ้อมอยู่ยังซ้อมอยู่
ยังซ้อมอยู่เหมือนกันแต่พอซ้อมเสร็จก็เจ็บ
ก็เจ็บใช่ค่ะ
ระหว่างนั้นพอเริ่มเจอบิมสูตรสีชมพู ทานเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ซ้อมเสร็จ
ค่อยๆดีขึ้นนะคะอาการปวดจะลดน้อยลงเลยค่ะเห็นชัดเจนเลยค่ะ
อืม
ช่วงประมาณสัก2-3วันแรกอะค่ะอาการปวดลดลงเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็คือซ้อมได้ตามปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟื้นร่างกายได้ในวันการซ้อมครั้งต่อไปได้
ค่ะได้
ไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิต
ไม่เป็นเลยอะค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ จะแจ้งนิดหนึ่งในลักษณะที่บอกว่าไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรนะคะอาจารย์เหมือนกับว่า การยืดหยุ่นของร่างกายเนี่ยดีขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยลักษณะของหลังเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าหลังแข็งเดินเนี่ยตัวตรงๆอะค่ะ
ของร่างกาย อืม
หลังจากทานบิมเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะความยืดหยุ่นของร่างกายจะดีขึ้นมากเลยอะค่ะ
คือเป็นนักกีฬาเนี่ยปกติพอเวลาซ้อมหรือมีการแข่งขันเสร็จเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะเกิดเขาเรียกว่าหดหรือเกร็งนะฮะอาจารย์
ค่ะ
คือมันก็มีการบอบช้ำอะมันก็จะตึงค่ะมันจะเกร็งค่ะ
อืม มันจะตึงไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาเขาถึงต้องพัก
อ๋อ
แต่อย่างของคุณจันทนาบอกว่ามันรู้สึกมัน ยืดหยุ่นได้กลับมาเร็วขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ